ลำก็โดนตำมะฮุง ของดอง ช่วงที่เฮากินยานี่งดก่อนก็ได้ตำมะฮุงนี่มันเป็น
แม่น เพิ่นให้ยาทาแล้วก็ยากิน
อืมให้ยาทายากิน
หมดแสนปลาย
โอ้ใครอยู่เขาไปคลินิกเอ้ย
ที่นี่ก็แพง
เป็นล้านได้ฮะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะสู่หม่องสู่บอนบ่ว่า อยู่ใกล้หรือไกลอยู่ไสก็แล้วแต่พี่น้องที่ติดตามสบุญอยู่เนาะโดยมื้อนี้พี่น้องมาพบมาพ้อกันมื้อนี้เนาะสบุญก็มาทางหมู่บ้านสายบุญคือเก่าสบุญสิมาไปเล่นทางเฮือนสาวหล่าพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแต่ไสเมื่อกี้นี่เนาะเฮาก็บ่ได้มาหลายมื้อแล้วพี่น้องสบุญสิเข้าไปเล่นทางเฮือนสาวหล่าสิไปทักทายสบายดีเพิ่นซะก่อนว่าเป็นจังใด ว่าเพิ่นได้ยินข่าวว่าเพิ่นไปหาหมอบ่ฮู้ว่าสาวละเพิ่นเป็นอีหยังพี่น้องเอ้ยโอเคเดี๋ยวสบุญสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปทักทายสบายดีทั้งสาวละเพิ่นเนาะว่าเพิ่นมาแต่หาหมอจริงบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยโดยโอเคแล้วเข้าไปทางเฮือนสาวละกันเลยพี่น้องสบุญกะสิเข้าไปทางเฮือนสาวละพี่น้องเลยโอ้ยหลังจากเฮือนซานแล้วเบิดคูหลังทางหมู่บ้านสายบุญ ก็เป็นเงียบเงาพี่น้องเนาะว่านี่ทางเฮือนน้องทงก็ปิดประตูอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าทางน้องเพิ่นไปไส อาจสิอยู่เตาถ่านเพิ่นแหละพี่น้อง ทางเฮือนน้องทงกะก่อนสิเข้าไปทางเฮือนสลาสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะมาทางประตูเฮือนน้องทงเบิ่งก่อนล็อกประตูแล้วบ่ ออกไปข้างนอก ล็อกแล้วพี่น้องเอ้ยทางน้องทงก็ล็อกประตูเรียบร้อยสงสัยไปไปเตาถ่านพี่น้องทางน้องทง เนี่ยบ่มีไผอยู่เลยมานี่ปิดประตูไว้ อัดตอมมอมคักวานยางพี่น้องเอ้ย นี่ทางเฮือนน้องทงก็ได้ หากก็บ่ได้เข้าไปซ้ำน้องเพิ่นบ่อยู่ คือสิอยู่เตาถ่านพี่น้องเลยถ้าว่าสั้นกับพุ่นแหละสิ เลาะไปทางเตาถ่านเพิ่นถ้าว่าน้องอยู่ก็คือสิได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ถ้าว่าน้องอยู่ทางเตาถ่านหรือว่าหรือว่าอยู่เตาถ่านพุ่นแหละพี่น้องเดี๋ยวสิพา ถ้าว่าน้องอยู่ก็สิได้ถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้เฮาก็สิย่างมาทางเฮือนศาลาเพิ่นซะก่อน อ้าทางเฮือนศาลาพี่น้องเอ้ยเป็น เพิ่นปลูกดอกไม้ดอกตอกมาแข้งคมหมากเล่น ดอกเหล่าเฮืองเพิ่น ดอกไม้ดอกหยังเพิ่นสุดเล่ง สละ อ่ะ โอ้คักแท้อันนี้ โอ้ อ่ะเข้ามาแล้วพี่น้องเลย โอ้ สบายดีลูกสบายดี ดีได้ขยะขนมนะ ถูกกัน ถูดู ถูดู
ไม่เขิน
ให้ยังเป็นยังบ่สบายบ่ให้นะ
อยากนอนเลย
โอ้
ใหญ่เด้
อาชักขนมเนี่ยอ่ะขนมเนี่ย
ดิ ถูสาธุกะลูก
ทุกันลูกทุเนี่ยโอ้อยากจังทุเด็กน้อยนี่ก็ได้จักเพิ่นไปใช้ตู้นะ
ได้มันไหน
เออไปเอาไปกินพุ่นเด้อป้าใส่ไปกินน้ำน้องเด้อนาง กินขนมเด้อน้ำน้องพุ่นเด้อ ฮะบ่ยากอ่ะสบายดีอ่าสิพากันไปใช้อันนี้ซื้อขนมมาเด้มีบุญซื้อขนมมาเหือน้ำน้องพู
เด้ไปบุญซื้อขนมมาให้แล้วลูก
กินไปน้ำพลอืมสละสบายดี โอ้ยมืดฟ้ามืดฝนดีแหละข่อยสิเมื่อฮอดเฮือนบ่บุมื้อนี้ <laughs> มันยังมาแต่ไสอันนี้ คือเฮ็ดเมื่อยแท้
มาแต่หาหมอเมื่อยแล้วเพิ่นซักยาให้สองเข็ม
เอาไปหาหมอเป็นพี่ช้าง
เอาที่ว่าหับคันแหละ
โอ้เพิ่นว่าเป็นหยังซะละ
อันเพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นว่าตะกี้เป็นภูมิแพ้พอเจะแพ้เพิ่นถามว่าเจ้าแพ้หยังไงเจ้าจับหยังแน่วะเขาเลยว่าจับปูนแล้วว่าเจ้าว่าแพ้
เออเออเออ เทปูน
เจ้าเจ้าเป็นภูมิแพ้แห้งแหละเจ้าบ่มาหาหมอตั้งแต่เริ่มแรก
โอ้ตะกี้เจ้าบ่ไป
แม่นแล้วมันมันก็เป็นไอ้
มันเลยเป็นหลาย
แม่นมันซ้ำเหื้อ
เพิ่นว่านะบ่
แม่นเดี๋ยวนี้มันกำลังกำลังเริ่มเป็นสะเก็ดเงินแล้ว
อืม
เราสักยาให้สองเข็ม
โอ้สักยาอันนี้นะพ่อเพิ่นว่าสิดีอยู่บ่
แล้วก็มื้อมันอาทิตย์หน้ามันก็นัดไปอีก
อ๋อไปหมอไสไปคลินิกบ่หรือว่าไปโรงหมอ
ไปโรงหมอแข็งเลย
ไปโรงหมอแขวงเลย
ไปคลินิกก็คือเก่าเคยไปแล้วก็คือเก่าเลย
เออ เพิ่นเอายากินยาทาให้อยู่บ่
แม่นเอามาแต่ว่าลืมอยู่พูดบ่ได้มาทำ
อ๋ออยู่เฮือนพุ่น
แม่น
ไปกับไผอะ
ไปกับเมื่อทุกคนพาไอ้ร้านไปฝากท้องน้ำ
เออเอาหลานไปฝากท้องนำ
ไอ้บริฝากทำทำเฮ็ดไปมา
ตอน บ่เพิ่น
เขาไปเขาพักเที่ยงพอดี
อ๋อ เขาก็พักเที่ยงคันเวลาเพิ่นเนาะ
แม่น
เอ้าทางสละเพิ่นก็ไปหาหมอโอ้เพิ่นคันเจ้าไปตะกี้สิเซาอยู่แน่ตะกี้บ่ไปเว้าอยู่
แม่น
มันคันบ่จังไปหรือไว้ได้มื้อนี้
ก็เห็นมันคันดูมันบ่หายเทื่อบ่เซาจักเทื่อ
โอ้คันหยอกๆแยกๆ
นี่ มันคันแบบแล้วมันก็บ่เซานะก็เลยอยาก
โอ้ก็เลยบ่ฮู้ว่าเป็นหยังวันนี้เพิ่นไปกวดแล้วบัดบัดทิศหน้าเพิ่นนัดไปอีกบ่
แม่นนั่นแหละ
อ๋อเพิ่นให้คลำพร้อมได้พวกปลาเด็กปลาโดเขาบ่ให้กินได้เฮาคันนี่
แม่นเพิ่นให้คาร่ำแล้วก็ของทะเลเพิ่นก็คลำ
เจ้าก็คลำก็โดดตำมะฮุ่ง
<laughs>
ของดองช่วงที่เฮากินยานี่งดก่อนก็ได้ตำมะฮุ่งนี่มันเป็น
แม่น เพิ่นให้ยาทาแล้วก็ยากิน
อืมให้ยาทายากิน
หมดแสนปลาย
โอ้ใครอยู่เขาไปคลินิกเว้ย
ที่นี่ก็แพง <laughs> แม่น
เป็นล้านนะฮะ <laughs> อันนี้ธรรมดาทำนี่แสนปลายอะ
แม่นดีนะที่ไปบ่ได้รอคิวค่ะ
เออ ไปแต่เช้าบ่
พอดีเพิ่นก็เลยสิออกเมื่อเพิ่นถามว่ามายังมันมากวนโรคผิวหนังเพิ่นว่า
เออเพิ่นก็เลยเข้าไปกวดเพิ่นเจาะเลือดอยู่บ่ซะละ
เพิ่นก็เลยพาเขา บ่
บ่ได้เจาะ
จอบ่ได้ได้เฮากินข้าวไปแล้วมื้อเช้านี้
เออ
มีแต่มื้ออื่นสิไปเจออยู่คลินิกมันถูก
เออมื้ออื่นมื้ออื่นสิไปมื้ออื่นสิไปเจาะใหม่
จอครบครบวงจรค่ะ แม่นครบวงจรน่ะประมาณสาม สามแสนปลายคันนั้นในวงอื่นมันก็แพง
อืม
อันนี้เราเจาะครบหมดเลยเด้
เออแบบเจาะเลือดอะครบจ้างเท่าใดค่าเพิ่นเจาะเลือด
นั่นแหละสามแสนปลายยาต่างหาก
เออ
อันให้เฮาเจาะแบบ
แบบเขากวดแบบกวดทุกโรคบ่
แบบ แม่นเบาหวานอิหยังอันนั้น
อืมอืมอืม
เฮามันสามารถกวบครบหมดเลยหั่นเด้
มื้อนี้คือว่ากวดเลยบ่ได้กินข้าวเลยติมื้ออื่นเจ้าบ่กินข้าวก็ได้ไปแต่เช้ามื้ออื่นนี่
โดย ไปแต่เช้า
เพิ่นเฮาสิเจาะเลือดนี่เพิ่นเพิ่นบ่ให้เฮากินข้าวอยู่แล้ว
แม่นแหละ
เจ้าหั้นไปกินข้าวก่อน
มัน <laughs>
<laughs> เพิ่นบ่ได้บอกคลำหยังบ่
ก็เพิ่นบอกคลั่มและคลั่มของแบบของดองแล้วก็เป็นอาหารทะเลอย่างเงี้ยแหละ
ทะเลน่ะพิษเด้มื้อนั้นข่อยลองกินอิหยังน้อกินแล้วข่อยคันยุบยิบๆในตนโตหั้นบ่ได้มีตุ่มหั้นแบบว่าอยู่ยากหั้นนะ
แม่น แม่น
แบบอยู่ยาก
มันเป็นโรคผิวหนังซำเหืออะไรพวกนี้
ส่วนมากนี่ก็คือพวกของดองเนาะ
เพิ่นเลยเพิ่นถามเพิ่นเลยว่าเจ้าคันจะมาโดนเจ้าเศร้าแล้วมันบ่เป็นสะเก็ดเงินซ้ำนี่เจ้าเจ้าปาโดนแล้ว
ถ้าเจ้าก็คันเจ้าก็บ่บ่เกามันหลายยิ่งเกาแฮ่งนั่นแหละแบบ พยายามเราอาบน้ำเรื่อยๆเอา
มันตอนนี้ เราว่ายังยังแก้ทันอยู่ตอนนี้ฮะ
เออ
มันกำลังหาก็เริ่มขึ้น
ปะมันร้อนเนี่ยมันสิขึ้นแล้วเนาะ กับช่วงเจ้าเฮ็ดปูนน่ะก็ช่วงเจ้าไปขุดเหล็กเลยเด้
แม่น
มันเลยเฮ็ดให้เจ้ายาวเลยช่วงนั้นเออ
มันถือเคมี เพราะว่าเราก็เป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วนะ
แม่น กับโรคภูมิแพ้ผัดเจ้าผัดทั้งไปสมปูนทั้ง เหล็กแถมผัดเทปูนบ่ใส่เกิบโบกว่านี่ ลาเทปูนเขาให้ใส่เกิบโบกคัก
อันเราเป็นภูมิแพ้เนาะสุขภาพร่างกายเราก็บ่ได้แข็งแรงแม่นบ่ แล้วเราก็บ่ได้สนใจบ่ใส่ใจสุขภาพตัวเอง
มีแต่เฮ็ดกับเฮ็ด
<laughs> แม่น
บุกอย่างเดียว
แม่นแหละ
อยู่ซื่อบ่ได้บ่มีทางรับจ้างทางใดบ่
เจ้าว่าเนี่ย <laughs> เจ้าแช่ว่าเนี่ยจ้ะอยู่ซื่อก็บ่มีแนวกินเนาะ
คันสมมุติมีแนวเฮ็ดนี่ไปอีกแล้วนี่บ่
ไปเลย
<laughs> ใช่คือว่าอันว่าขุดห้องน้ำน่ะขุดแล้วบ่อันตะกี้น่ะ
จักว่าสิจะให้เราว่าแข่งคุด
อืม อ่าคันมีขุดห้องน้ำไปต่ออีกนี่สิอยู่ได้บ่เจ้าอยู่ก็บ่ได้กิน
แม่น ป้าแต่ว่ายาก็แห้งเลยว่าตอนแรกคุณซักก็ไปคือว่าบ่ได้เป็นหยังบ่รู้สึกพอลุกขึ้นแบบว่าก้นละโยนลง <laughs> ย่างก็ว่า
ซักสองสองข้างเลยบ่
แม่น
เพิ่นซักยา
ย่างคือคนเจ็บ
โอ้ธรรมดาแล้วเข็มเนาะ
<laughs>
เพิ่นซัก กินยาไปเนาะเพิ่นให้ซักยาให้แล้วก็เอายามาให้กิน
บ่กินยาก็บ่เซาแล้วว่าต้องซัก
เออต้องซักเอา
แม่น
แบบว่า
เพราะว่ามันมันมันแห้งแล้วมัน
วันอาทิตย์สิฮอดนี่บ่เพิ่นนัดอีกนะ
อันอาทิตย์หน้านี่แหละวัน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 จันทร์วันอังคารก็ได้แล้วอะ
เออไปแต่เช้าแล้วบ่เดี๋ยว
แม่นแหละเราให้ไปได้เช้า
อ๋อ เพราะว่าเราต้องไปก่อน
มาฮอดก็รับเลยนี่ฮะหาก็หาก็ลุกขึ้นมานี่
บ่ อ๋อมาฮอดแต่ดนแล้วบ่
สักพักหนึ่งเลยรับป๊าด
อื ม
ลูกอ่ะพอดีบ่ได้ใส่แพมเพิร์สเลยเนาะกับ
ไปนำบ่นะกะ
เช้าใส่แม่นเมื่อกี้นะข่อยรับแล้วข่อยป้าเพิ่นมันถ่ายเต็มหมดเลยแถว
ไปหาหมอไผสิเอาลูกไปนำเผื่อลูกเรามันถ่าบ่ได้เด้
<laughs>
ปะไว้เรือนพี้แหล้ว
ป้านมันบ่อยู่
อยู่นำแม่ตู้หั้นแหละ ถ้าเจ้าไปซั่นตั้งแต่เรานั่งหาหมอหาหมอเด็กน้อยมันเพิ่นงอแงเด้บัดนี้
แม่น มันบ่อยู่เด็กก็บ่อยู่ไปผู้มันเงียบบ่ยังไม่ได้ให้กับให้เดี๋ยวนี้ค่ะ
มันไห้บ่แต่กี้คือรู้เนาะ
จักมันเป็นหยังนี่ตั้งแต่ค่าที่ว่าเอาเอาอันหยังก็คือเขาห่อหยังเขาผม
โอ้แบบเด็กน้อยมันกินนมบ่อิ่มเจ้าเอานมหยังให้มันกินมันออกจากนมเจ้า
ยังมันออกแล้วนี่ค่ะ
นะมันเด็กน้อยมันกินนมบ่อิ่มเนาะเจ้ามันก็ไห้แหละ
นมอีนี่เขาก็ไม่สิมันนมแล้วมันสี่สามปีเลย
เอาเจ้าก็เอาน้ำนมแนวอื่นให้มันกินเด็กน้อย เด็กน้อยมันออกนมเขามันกินข้าวน่ะอยู่อยู่ มันกินข้าวแซ่บอยู่บ่จ้ะ
บ่
อ่านั่นน่ะก็มันกินข้าวแล้วมันบ่ให้เด็กน้อย นี่ออกแต่นมผัด ข้าวก็บ่กิน เด็กน้อยกินข้าวบ่แซ่บเนาะอากาศมันร้อน
ฮ้อนอะไร
ร้อนแล้ว
น้ำหนักกับเจ็ดสิบเจ็ดโล
ลงหรือขึ้น
ลง
ตะกี้จักโล
แปดสิบห้า
ลงแล้วเจ้าเฮ็ดเวียกเด้เจ้าอยากให้มันขึ้นส่ำเก่าหรืออยากให้มันลง
บ่อยากให้ลง
อยากให้ลงเจ้าก็บ่กินหลายเด้อ อ่ะเพิ่นว่าคันกินจุบๆจิบๆแล้วมันสิเพิ่ม กินเป็นเวลา
ลงเลย
กินกินกะอยู่ได้นี่ กินกะอยู่ได้แล้วมันบ่อ้วน แบบว่าหาอยู่เอาเนาะกับกลางคืนน่ะเพิ่นบ่ให้กินอดได้บ่เจ้า <laughs> เอาบ่ได้
ใช่ ทางขึ้นหิวแล้วลงมากินเลยทำไมเขาเหมื่อยอาเพลียน่ะ
ข่อยผัดบ่ได้ คันคือข่อยนอนแล้วน่ะคือข่อยบ่ลุกกินเลย
<laughs> อันนี้
เออข่อยเป็นคนแนวนั้น
ถ้าลุกขึ้นมากินเนี่ย
ตั้งแต่เฮาอยากอยู่นี่เฮาเฮาข่อยยังบ่ลุกกินได้คันกลางคืนน่ะ
เวลาหิวนี่บิ๊กใส่บิ๊กขึ้นมันสิขาด
เออบิดก็หาลุกกินน้ำกินหยังแล้วก็แล้วไปเลย
คือใส่สรุปสิขาดเลยจ้ะป่ะหิวค่ะ
เออสิแล้วจังอ้วนเนาะข่อยพา
แต่เมื่อคืนนี่ป้า อาบน้ำตอนเด็กมันร้อน ตอนแรกมันร้อน
อ๋อ
พออยู่นี่มันบ้าหนาวสั่นขึ้นมามือตีนนี่คันว่าเขานี่มันมันคันค่ะ
อ๋อ แบบว่าเฮา
คันในเนื้อนะ
แบบเฮาร้อนหลายเด้ซะล่ะเฮาร้อนหลายกลางเว็นเหือเฮาออกแม่นบ่บัดนี้เฮาเฮาไปอาบน้ำบัดนี้เหือเฮามันออกเบิดมันเลยเฮ็ดให้เฮาหนาวบัดนี้
หนาวจะสั่นแบบป้าจะแหลมตัวผมยังมาทันเลยฮะ
มันแบบนั้น คืนนี้บ่คืนนี้บ่ คืนนี้
อือ
อ๋อ
คันหมดเลยนี่ฮะ คันในในเนื้อผม
อืม
สั่นมาซะแล้ว อยู่นี่แบบหนาวแท้นะว่า ตอนแรกอาบน้ำดีๆเลย อาบแบบใจเย็น มันหนาวมันหนาวมาบัดเดียวเลย
อืม
แบบคันมือคันตีนเกาอยู่เผาแทงเลย
โอ้ยเจ้าไปเก่าแฮ่งกะเต็กแล้ว มันคัน อ่ะเดี๋ยวซักหือซักยาแล้วก็เซาดอก
แม่นแหละ
กินหือกินยาไปตามเพิ่นบอกฮอดมื้อเพิ่นนัดก็ไปอีกเดี๋ยวก็เซา
ไม่ว่า ยังยังดีที่จำยังมาทันนี่คันสายหน่อยหนึ่งก็เป็นสะเก็ดเงินบ่หายเลยบัดเนี้ย
เออ
นี่มันกำลังเริ่มเป็นเลยนี่นะ
บ่ คันว่าเจ้าไปแต่ช่วงนั้นเนาะเจ้าแฮ่งสิเซาเนาะเจ้าแบบว่า
ทราบจะโดนแล้ว
หันไอ้นี่นี่นะหันนะว่าแต่มันสิเซา มันบ่เซา
คิดว่าทายาทายังก็มาสิเศร้ากินยาแบบแก้แพ้ยังคือเก่า
แบบว่าเฮามันเป็นหลายแล้วเนาะ
แม่น
อืม อ่ะเดี๋ยวก็เซาซะละเอ้ยสู้ๆเด้อจังได๋กินหือกินยาไปก็เซาเองฮอดมื้อเพิ่นนัดอย่าลืมไปเด้อล่ะบ่แม่นเฮ็ดเวียกได้ลืมไปหมอนัดบ่ได้เด้อเจ้าบ่เซาเด้
เลย แกเลยน้องพามีได้มามอบเงินให้เมื่อวานเนี่ยเมียใจบุญเพิ่นให้ไปหายา
อ๋อแน่ดีใจนำเด้อ
เด้อขอบใจหลาย
เออดีใจนำเด้มีผู้ใหญ่
เพิ่นได้ไปเพิ่นเพิ่นเคยให้บาบุญมามอบให้แล้วเทื่อนึงแต่ว่าช่วงนั้นก็บ่ได้สนใจแรงนะมีแต่ซื้อยามาทาซื้อเลยก็
อ๋อ อ๋อบัดนี้ทางน้องพามีเอาเงินมามอบให้แล้วก็ได้ได้ไปหาหมอ
แม่น
โอ้ดีใจนำเด้อทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่าเมตตาทางสาวหล้าเพิ่นก็ได้
เลยขอบใจหลาย แม่น
โดย ก็ดีใจนำสาวหล้าเพิ่นเนาะสาวหล้าเนาะข้อยก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อสาวหล้าให้เจ้าเซาไวๆเด้อ
เลย เลยขอบใจหลาย
โดย
สบายดี
อ้าวสาวหล่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาแต่หาหมอนม่านหาหมอไปหาหมอเพิ่นว่า อ้าถ้าหมอฉีดยาให้ซองเข็มแล้วมันง่วงอะ โอ้ต้นอันนี้เพิ่นงามเลย เอิ้นต้นหยังสละอันนี้ บัวบัวหยัง
ทำไง
ฮะ
บูกัน
เจ้าซื้อมาบ่นี่นะ
ทำไมเอามา
โอ้เนาะ
เอาคอนไม่เถา
โอ้
หลาย
โอ้ บ่ ไม่ตู้นี่สร้างหามาปลูกนะเฮือนสละ
เฮือนเห็นเฮือนเห็นงามงาม้
โอ ยพี่น้องเอ้ย เมตู้ดุปลูกได้ทางเมตู้สละเพิ่น พี่เครื่องปลูกของฟังเรา เป็นคนมักปลูกมักฟังต้นมีต้นม่วงพี่น้องพี่น้อง โอ้ สาวหล่าเมตู้เพิ่นก็เอามา พี่น้องเอ้ยมานี่เฮาก็ได้มา เงินสละเพิ่นเพิ่นก็ได้ไปหาหมอหาหมอมาที่ว่าคันตามตนตามโตบ่เซาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยก็เลยไปหาหมอว่า หมอซักยาให้เพิ่นคือเว้าหั่นแหละเนาะก็ให้เพิ่นเซาไวๆทางสาวหล่าก็ได้เป็นโรคผิวหนัง แล้วก็พี่ทางกกดอกดาวหอกดาวเฮืองเพิ่น
มากินน้อยนี่ตำหงเอาเมื่อ
ฮะ ยังอยู่เด้เฮาเอาเมื่อมื้อนั้นยังอยู่ไหมตู้
ละลายหนึ่งอ่ะ
ยังอยู่ปิดกะสลามื้อน่ะ เออพวกดอกดาวหอกดาวเฮืองเพิ่นเมื่อก่อนเด้อแม่ตู้เด้อ
จ้าขอบคุณ
โดยเมื่อกันเด้อน้ำฝน โดยเมื่อกันเด้อ เออใช้ขนมนะคือเอาไปซื้อขนม ไม่ได้แม่บุญเอามาฝากฮะกินแซ่บได้อฮะ เออกลับก่อนพี่น้องเลยวันนี้เฮาก็แวะมา ทางสละเพิ่นก็ได้มาแต่หามานหาหมอเพิ่นน่ะหมอก็ซักหืดซักยาให้ ก็ดีใจนะเพิ่นก็ให้สละเซาไวๆพี่น้องเลยเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้สบุญกาขอขอบคุญขอบคุณ ไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่ติดตามเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องค่ะสบุญกะสีลาไปแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะถ้าว่าสาวบุญเว้าผิดพลาดประการใดหรือว่าเว้าบ่ถูกบ่ต้องเว้าบ่ม่วนบ่นวลหูกะติเตียนสาวบุญมาเด้อแนะนำสาวบุญมาถ้าสิ่งใดที่บ่ถูกบ่ต้องก็ ต้องบอกสาวบุญนำและสาวบุญก็ขอโทษขออภัยหลายถ้าว่าเฮาเว้าหยังผิดพลาดไปเนาะ อาจเฮาสิบ่ได้เจตนาหรือว่า คำที่เฮาเว้าหรือว่ามันสิผิดหรือสิถูกพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเนาะสำหรับคลิปนี้สบุญลาไปแล้วสบายดีพ้อกันในคลิปหน้าเด้อ